วิตามินดีเนี่ยนะฮะคุณหมอเขาบอกว่ามีทั้งแบบกินแล้วก็แบบฉีดคุณหมอแนะนำแบบไหนแล้วมันต่างกันยังไงครับ
ส่วนตัวผมแนะนำแบบรับประทาน ประโยชน์ข้อเดียวของวิตามินดีแบบฉีด คือคนนั้นวิตามินดีต่ำมากๆ แล้วเราต้องการจะให้มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว วิตามินดีแบบฉีดเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ภายในอาทิตย์เดียวเลย โดยทั่วไปจะรับประทานอยู่วันหนึ่ง ห้าพัน ไอ ยู ทานทุกวันเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นไอ
ครับ
ยู
อือฮึ
สองเดือนคือ สามแสน
อือฮึ
ทำไมถึงเอาสองเดือนมาพูด เพราะว่าการฉีดวิตามินดีเนี่ยมักจะฉีดทีนึง สามแสน เหมือนที่เราจะกินสองเดือนเนี่ยบูสต์เข้าไปทีเดียวซึ่ง
โอ้ อ๋อ
จริงๆธรรมดาแล้วเราไม่ได้ชอบให้แบบวิตามินดีมัน boost เข้าไปทีเดียวในเลเวลสูงๆแบบนี้เท่าไหร่นัก
อืม
กรณีไหนที่เราอยาก boost เร็วๆ เช่นคนไข้มะเร็ง มะเร็งเนี่ยวิตามินดีสำคัญ หรือคนไข้มันติดเชื้ออะไรใดๆอ่าอย่างเวลาลูกๆผมพอเวลามีการติดเชื้อเนี่ยผมก็จะให้วิตามินดีแบบค่อนข้างจะเบิ้ลโดสไปหน่อย
ครับ วิตามินดีเนี่ยที่คนไทยชอบขาดกันซะส่วนใหญ่เนี่ยมีประโยชน์ยังไงช่วยในเรื่องอะไรฮะ
วิตามินดีนะคนไทยขาดทั้งนั้นแหละขาดทุกคนครับเพราะเรากลัวแดดกัน
เพราะเรากลัวแดดใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไม่คุ้มด้วยในการที่จะไปตากแดด คือกลายเป็นมันแบบผิวเสียผิวแก่ชรามากกว่า
หน้าเป็นฝ้า
เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งผิวหนังมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นกินเถอะ วิตามินดีเนี่ยหน้าที่ในร่างกายก็เยอะมากๆอ่ะเอาที่เด่นๆที่คนเราจะแบบคุ้นชินก่อนวิตามินดีเนี่ยก็จะมาเรื่องของกระดูกช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเนาะที่เรากินเข้าไปจากอาหารเนี่ยดูดซึมให้มันเข้าไปในร่างกาย
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดกลัวมะเร็งกันนะวิตามินดีเนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าดูคนที่เป็นมะเร็งทุกคนวิตามินดีต่ำทุกคนและมักต่ำมากด้วย เพราะว่าวิตามินดีมีผลกับเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อ่ากำลังจะถามคุณหมอ
วิตามินดีมีผลในการไปสร้างฮอร์โมนต่างๆของร่างกาย
อืมควรจะกินวันละประมาณ ห้าพัน ไอ ยู
ถ้าเกิดเป็นแบบ สี่สิบ อัพละกัน กินไปเถอะ ห้าพัน ไอ ยูต่อวัน
ห้าพันไอยู
การสร้างวิตามินดีของคนเราเนี่ยมันจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นในวัยเด็กๆเนี่ยเขายังสร้างได้ดีอยู่เนี่ยสัก
อ่า อ่า
ยี่สิบ กว่าเนี่ยอาจจะทานแค่ครึ่งเดียว สองพันห้า
ก็คือสองพันห้า ไอยู
สองพันห้า
สักสามสิบ สามห้าอะไรนี้ก็สองพันห้า
สามสิบกว่าอ่ะ
ยังได้อยู่
สมมติถ้าเกิดเราจะทานเป็น สามพันห้าร้อย สี่พัน ทำยังไง ไม่ต้องไปซีเรียสก็ทาน ห้าพัน แล้วก็เว้นบ้าง เช่น อาจจะทานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดอย่างเงี้ยก็ได้อ่า
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือหรือวันเว้นวันไปเลยอ่ะอย่างนี้ก็ได้
ก็ได้ ใช่
แล้วก็ควรทานวิตามินดีตอนกินอาหารใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคอ่ะทานให้ถูกทานให้เป็นนะฮะให้ถูกปริมาณด้วยนะฮะวิตามินดีสำคัญ
อ่า
จัดไปฮะ